สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับพบเกียรติและรายการตะลุยปาร์ตี้อีกแล้วนะคะจะบอกเทปนี้นะคะพิเศษมากๆเลยค่ะเพราะว่าเรานำเรื่องราวนะความรักความผูกพันของมนุษย์แล้วก็แน่นอนเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ของเราก็คือสุนัขและแมวซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะคะพร้อมกับเรื่องราวของเทคโนโลยีนะคะความเรียกว่าล้ำสมัยทันสมัยนะคะล่าสุดนะคะเรียกว่าหุ่นยนต์ทำความสะอาดที่มีชื่อว่า IROBOT นั่นเองค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะคะวิวัฒนาการเหล่านี้เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองหรือว่าคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเรามีตัวอย่างของเซเลบริตี้นะคะคนดังนะคะในแต่ละสาขาอาชีพนะคะมาดูว่าไลฟ์สไตล์ของเขานะคะกับ iRobot เนี่ยผูกพันกันได้อย่างไร และที่สำคัญวันนี้นะคะต้องขอบคุณบริษัท iRobot ประเทศไทยมากๆเลยนะคะที่นึกถึงสรรพสัตว์ยากไร้นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะร่วมบริจาคเงินนะคะมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทนะคะให้กับมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราอีกด้วยละค่ะส่วนภายในงานเนี่ยคนรักสุนัขและแมวเนี่ยเขาอยากจะมี iRobot หุ่นยนต์ทำความสะอาดแสนรู้แบบนี้เนี่ยเพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอมนะของลูกเขาเนี่ยที่ทำไว้ที่บ้านเนี่ยไว้อย่างไรนะคะไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ งานเทคโนโลยีล้ำสมัยขนาดนี้นะคะแน่นอนจุดลงทะเบียนของเรานะคะขออนุญาตไปลงชื่อก่อนแล้วกันนะคะเออวันนี้เนี่ยเชิญสื่อมวลชนทั้งหมดกี่ท่านคะ
มีคน confirm ก็เยอะเหมือนกันค่ะบอกยังบอกจำนวนที่แน่นอนไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเยอะแน่นอนวันนี้
ต้องมีแฟนคลับคนที่รัก iRobot เยอะมากๆรายการตะลุยปาร์ตี้ของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันนะคะขออนุญาตลงทะเบียนก่อนนะคะ
เยอะมากๆค่ะ
และแน่นอนค่ะหนึ่งสาวสวยคนแรกของเรานะสาวเซเลบริตี้ของเราน้องปอนเองสวัสดีค่ะน้องปอนนี่ก็เป็นหนึ่งในเรียกว่าแฟนคลับของ iRobot เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ มีตั้งแต่รุ่นแรกๆ
รู้จัก iRobot ได้ยังไง
รู้จักจากพี่ขวัญ
อ่า รู้จักกับเจ้าของก่อนเลย ได้ใช้ประโยชน์ให้กับเจ้าตัวน้อยที่บ้านไหม
ใช่ ได้ใช้ค่ะ เพราะว่าบางครั้งต้องบอกจริงๆว่าเวลาบางทีอ่ะเรามีสุนัขเนี่ยสงสารแม่บ้านที่เขาไม่ได้
อ่า
sign up เพื่อจะมาดูแลเก็บขนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็สามีแพ้ขนด้วยเพราะฉะนั้นพอเรามี
อ่า
iRobot เดินไปเดินมาทั่วบ้านก็รู้สึกอุ่นใจ แล้วก็แบ่งเบาภาระแม่บ้านก็ happy
ก็เรียกว่ามีหุ่นยนต์ทำความสะอาด เป็นยามคอยแต่ว่ากาดคือให้ลูกของเราเนี่ยอยู่อย่างมีความสุข
ใช
แล้วก็สามีเรียกว่าไม่ไม่พงไม่แพ้ด้วยอวยพรเจ้าของงานหน่อยสิคะ
่ ก็ดีค่ะชอบมากค่ะ เป็นแฟน iRobot มาตั้งนานแล้ว แล้วก็อยากให้มีรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าชอบมีรุ่นใหม่ๆ intelligent มากขึ้น แล้วเขาเดินไปไหนแล้วเดินตรงที่อะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
และนี่แหละค่ะอีกหนึ่งแฟนของ iRobot ของเราขอบคุณน้องปอมากๆนะคะสาวสวยขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งสาวสวยของเราเนี่ยนะคะ น้องต่ายเองสวัสดีค่ะต่ายเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่รักสุนัขมากๆ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในแบบว่าจะบอกว่าผู้สนับสนุนหลักของ
ค่ะ
The Voice มาโดยตลอดนะคะอยากถามต่ายว่า iRobot เนี่ยเข้ามามีส่วนเลยว่าทำให้ครอบครัวของต่ายมีความสุขยังไงบ้าง
นอกจากที่เขาจะแบบเก็บขนที่แบบร่วงร่วงร่วงเพราะว่าสุนัขขนร่วงตลอดเวลาใช่ไหมคะคือแบบคุณแม่บอกเลยว่าแบบมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะแต่ว่าแบบพอแบบลูบขึ้นมาแล้วแบบมันจะเป็นขนขนเลย แล้วทีนี้พอเอา iRobot มาดูดเนี่ยคือแบบเปิดดูข้างใต้เนี่ยจะเป็นขนสีขาวแบบเต็มกล่องเลยค่ะเพราะว่า
ของลูกๆเรา
ใช่เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาดูดละเอียดแบบใยละเอียดได้เลยค่ะ
เรียกว่านอกจากจะทำเรียกว่าเติมเต็มความสุขของเจ้าของบ้านอย่างเรานะที่บ้านเราสะอาดแล้วเนี่ยยังเรียกว่าเป็นหูเป็นตานะให้กับชีวิตน้อยๆของเราเจ้ากะทิอีกด้วยงั้นเดี๋ยวกะทิจะไปกินเศษอะไรก็ไม่รู้
ใช่ค่ะก็คือแบบดีใจมากที่มีเครื่องนี้เพราะว่าต้องกดทุกวันนะคะอ่า
แล้ววันนี้ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย iRobot เขาจะมีหุ่นยนต์ล่าสุดจากความเดิมเราเคยแค่กำจัดขนฝุ่นใช่ไหมตอนนี้เนี่ยปัสสาวะเขาจะเช็ดให้เราได้ด้วยนะ
ก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าจะเป็นแนวแนวแบบเหมือนกับว่าเช็ดเช็ดเปียกได้คือเหมือนกับว่าปล่อยน้ำลงไปทำความสะอาดปุ๊บเขาก็จะดูดน้ำสกปรกกลับขึ้นมาเก็บอีกกล่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนถูบ้านให้เรา
สนใจไหมคะ
สนใจ
ขอบคุณขวัญให้น้องต่ายรับไปสักตัวเลยนะคะ ขอบคุณน้องต่ายมากๆขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งเซเลบสาวสวยของเรานั่นเองสวัสดีค่ะ วันนี้มากับทีมงานมากๆเลยขาวเขียว
ใช่ค่ะขาวเขียวค่ะ
รู้สึกไงบ้างกับวิวัฒนาการของหุ่นยนต์ทำความสะอาดเรียกว่ามาดูแลเจ้าตัวเล็กของเราที่บ้าน
ดีนะคะ คือเรนชอบเพราะว่าตรงที่แบบบ้านเรนนะคะคือมีเลี้ยงสุนัขแล้วมันก็จะแบบเหมือนแบบมีขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอตัว iRobot เนี่ยก็คือจะช่วยแบบ clean แบบพวกฝุ่นพวกแบบขนอะไรพวกนี้ได้ด้วยอะค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะคะเราอยู่ด้วยกันแล้วบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นภูมิแพ้หรือเปล่าเนอะบางทีแบบขนสุนัขตัวนี้นะคะแต่เราก็รักลูกของเราเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะคะต้องถือว่าขอบคุณพัฒนาการแบบนี้ด้วยนะคะ ภายในงานนี้ได้เดินดูหรือยัง
ได้เดินดูแล้วค่ะ
ชอบรุ่นไหนมากที่สุด
ชอบรุ่นนั้นนะคะ
อ๋ออันนี้อูล่าสุดเลยนะนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ
มีแบบว่าเซ็นเซอร์เลเซอร์ต่างเขาจะเดินตรงไปทำทางมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
ขอให้สนุกกับงานนะคะขอบคุณค่ะ และนี่นะคะต้องบอกว่าเนี่ยนะคะเทคโนโลยีล่าสุดนะคะกับหุ่นยนต์ iRobot ของเรานั่นเองนะคะซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะจะมอบหน้าที่นี่แหละคุณท็อปเกษตรนะคะไปเจาะลึกนะคะว่าเทคโนโลยีล่าสุดเขาเนี่ยพิเศษกว่ารุ่นก่อนๆอย่างไร แต่ว่าบางคนบอกเอ๊ะหุ่นยนต์ iRobot หุ่นยนต์ทำความสะอาดเนี่ยหรือว่าเป็นแขนขาแบบว่า Transformer ใช่ไหมคะไม่ใช่แล้วค่ะหน้าตาของ iRobot เนี่ยกระทัดรัดน่ารักนะแล้วก็เป็นมิตรกับเรานะคะดูมาหน้าตากันดีกว่านี่กลมๆแค่นี้เองนี่ กำจัดฝุ่นดูดฝุ่นนะคะที่เป็นเกี่ยวกับขนสุนัขนะคะแล้วก็แมวของเราที่หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่คุณแบบว่าเลี้ยงในบ้านที่เป็นขนต่างๆอาจจะมีกระต่ายก็ได้นะคะและนี่แหละค่ะเทคโนโลยีล่าสุดของ iRobot ค่ะ อีกสามสาวเซเลบริตี้นะคนเก่งในว่าในแวดวงสังคมไทยนะเองไม่ว่าจะเป็นคุณพรีมน้องพอลลีแล้วก็คุณพิมชินนะคะอยากให้พูดถึงเทคโนโลยีล่าสุดหรือว่าหุ่นยนต์ทำความสะอาดนะคะที่มีชื่อว่า iRobot หน่อยสิคะว่ารู้สึกไงบ้างทำให้ไลฟ์สไตล์ของพวกเราเนี่ยมันง่ายอย่างไร
เอาจริงๆเลยนะคะ ตัวเองเนี่ยเป็นคนใช้อยู่แล้ว iRobot เพราะว่าหนึ่งอยู่คอนโด แล้วเราก็ต้องการความสะดวกสบายเราเป็นคนทำงานเรามีเวลาน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากลับบ้านปุ๊บ กด iRobot ปุ๊บมันเดินของมันทั้งห้องเลย มีความรู้สึกแบบดีใจมาก เพราะว่าเราจ้างคนทำความสะอาดเนี่ยไม่ได้จ้างเขาไม่ได้มาทุกวัน แต่เราชอบเป็นคนที่ชอบสะอาดใช่ไหมก็เลย กดไอเนี่ยทุกวันเลย มันก็เดินของมันแล้วก็บ้านก็สะอาดจริง ๆ
ดูดูแลแบบว่าดูดฝุ่นให้ทุกอย่างเลย
ใช่โต๊ะก็ได้ค่ะ พรมก็ได้ พื้นก็ได้ ดูดทั้งหมดเลยห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห Amazing มากชอบมาก
ได้ฟังคุณเพื่อนแล้วนะคะคุณน้องค่ะคุณแม่คนใหม่
ค่ะ จะจะบอกว่าจริง ๆ แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ เพราะว่าก็มี maid อยู่ที่บ้านประจำอยู่แล้ว แต่ว่าได้ยินเพื่อนๆน่ะใช้กันเยอะมากโดยเฉพาะคนที่อยู่คอนโด คือประโยชน์เนี่ยนอกจากอย่างที่พี่พรีมบอกว่าเอ่อทำความสะอาดได้ทุกวันทุกเวลาแล้ว ยังมีประโยชน์อีกคือบางคนเนี่ยเขาชอบโลกส่วนตัวมาก ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายจุกจิกไอ้เครื่องเนี่ยไม่วุ่นวายเลย เพราะว่าไม่ใช่คนส่วนตัวดี อันนี้เป็นข้อดีที่เพื่อนๆเมาส์กันมาค่ะค่ะ
นี่นะคะอีกอีกหนึ่งความเห็นของอีกสาวสวยมาคนนี้มากดีกว่า อีก working woman ของเราพี่พิมชินนะคะหุ่นยนต์ทำความสะอาด
ค่ะ ต้องบอกว่าดีมากเหมาะกับชีวิตปัจจุบันมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเราสมบัติเยอะ สมบัติเราเยอะเราก็งก เราก็ไม่อยากให้ใครมาเก็บกวาดห้องเรา หรือว่าเป็นความส่วนตัวนึกออกปะเราก็เอ๊ะถ้าเรามีหุ่นยนต์ทำความสะอาดเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตในความ private ของเราเนี่ยมันดีขึ้น อย่างในส่วนอย่างของห้องนอนห้องแต่งตัวอย่างเงี้ยถ้าเราทำเองได้ แต่ว่าจริง ๆ ก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ย <laughs> มันก็
เราเก่งนอกบ้านทำงานนอกบ้านไง
ใช่ทำงานนอกบ้านก็เหนื่อยแล้ว กลับบ้านก็อยากได้ความเป็นส่วนตัว ถ้ามีใครมายุ่งอยู่ในห้องเรา เราก็รู้สึกว่าไม่สบาย ถ้าเกิดมีเจ้าหนี้ก็อ่ะกดปุ่มทำงานไปนะจ๊ะ เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าไปทำอะไรไปเหมือนน้องพอลินบอกเราโป๊ก็ไม่เป็นไร ดูไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะ robot
สงสัยต้องอนุขอวันหลังต้องแอบเอากล้องรูเข็มไปติด iRobot ไปแล้วแหละ อยากดูสองสาวที่แต่งตัวจังเลยอ่ะ ขอบคุณทั้งสามคนมากๆนะคะขอบคุณค่ะ และนี่ค่ะตัวแทนไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะตอนนี้คือได้เวลาของเก๋แล้วอย่างที่เก๋เกริ่นไว้ตอนต้นรายการค่ะวันนี้เนี่ยทาง iRobot ประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีใจเมตตานะคะในถึงมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราของเก๋นะคะเก๋ขออนุญาตไปเตรียมตัวนะคะหลังเวทีก่อนแล้วกันนะคะว่าเก๋จะขึ้นไปรับมอบนะคะเงินบริจาคนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของมูลนิธิของเก๋เองแล้วก็แน่นอนค่ะพิธีกรคิวทองของเรานะคะดิฉันมาในวันนี้จริงๆแล้วมาขัดตาทัพ พิธีกรหลักเขาวิ่งงานค่ะหนุ่มหล่อยังคงเมาส์ยังไม่รู้ตัวอยู่เลยนะคะมาถึงปั๊บเนี่ยนอกจากเป็นเซเลบริตี้แล้วเป็นเจ้าของกิจการแล้วนะคะยังเป็นพิธีกรรายการตะลุยปาร์ตี้อีกด้วย สุดหล่ออยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวครับพี่เก๋สวัสดีครับ
รู้สึกหลายตำแหน่งมากเซเลบริตี้พิธีกรเจ้าของธุรกิจ
อ่า
packaging บริษัทแลกเงินอีก
ครับครับ
วันนี้วิ่งงานอีก
ก็ก็วิ่งงานเนี่ยฮะแล้วนี่พี่เก๋มาทำอะไรฮะเนี่ยพี่พี่มาเอาไมค์ผมไปทำไมเนี่ย
พี่ พี่มาขัดตาทับให้เราเฉยๆเพราะเดี๋ยวพี่ไปเตรียม standby แล้ว
ใช่เพราะว่าได้ข่าวเดี๋ยววันนี้เขาจะมีอะไรนะมอบเงินให้กับ The Voice พี่ใช่ไหม
เดี๋ยวไว้นี่หมาแมวนะแซวไม่ใช่ประกวดร้องเพลงนะคะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตส่งไมค์ให้คุณทรณเศรษฐ์ต่อแล้วกันนะคะขอบคุณคร
ขอบคุณมากเลยพี่เก๋สวัสัดีครับ
บ ทำงานเก็บเงินซื้อรถสปอร์ต
ใช่ครับชีวิตผมมีแค่นี้แหละฮะอ่ะมีต่อผมแล้วกันนะฮะผมทอมนัทเศรษฐ์นะครับกับรายการตะลุยปาร์ตี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะจะเห็นพี่เก๋เนี่ยขึ้นอยู่บนเวทีแต่ณตอนนี้นะฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศในงานก่อนแล้วกันนะครับว่า iRobot วันนี้เนี่ยมีความพิเศษอะไรบ้างครับ และตอนนี้นะฮะอยู่ผู้แทนคนสวยของเราแล้วนะฮะคุณขวัญครับสวัสดีครับ ถามถึง iRobot หน่อยดีกว่าฮะวันนี้ที่มาที่ไปของการจัดงานครับ
ก็ครบรอบ สอง ปีค่ะ แล้วก็ชื่อชื่องานนี้ก็คือ iRobot Two Years True Friends ค่ะ แล้วก็คือแบบเรารู้สึกกับว่าตื้นตันจริง ๆ ว่าแบบว่าผลตอบรับเราดีมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าลูกค้าเนี้ยเหมือนเพื่อน แล้วก็เหมือนคนในครอบครัวเราอยากรู้สึกแบบ จะตอบแทนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมาค่ะ
สองปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ feedback ที่ว่าดีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ก็ไม่นึกว่าจะยอดขายขนาดนี้ที่เราตั้งเป้าไว้ไม่ขนาดนี้เราก็ยอดขายดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างลูกค้าเนี่ยผลตอบรับก็คือเขาซื้อแล้วเขา happy อ่ะมันแบบเรารู้สึกดีมากที่ว่าเขามาบอกว่าแบบเขาซื้อหนึ่งเครื่องก็ต้องแนะนำเพื่อนแล้วเขาก็ต้องซื้อเอาไปใช้เพิ่มที่ที่ห้องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบเออเขาชอบใน Product นี้เหมือนที่เรารู้สึกเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งตอนนี้ต้องถามหน่อยดีกว่าว่ามีทั้งหมดกี่รุ่นแล้วยังไงบ้างครับจาก iRobot ครับ
คือนำเข้ามา สาม รุ่นตอนแรกก็คือเป็นรุ่น Roomba เป็นรุ่นแบบ best seller มากตัวนี้คือดูดฝุ่น
ครับ
แล้วก็เป็นสกูบ้าเป็นแบบถูพื้นค่ะ แล้วก็เป็น Mira ก็คือสำหรับดูดสระว่ายน้ำและในวันนี้ก็จะเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลย รูปร่างแปลกกว่าคนอื่นเขา ก็ชื่อรุ่นบราวาค่ะก็จะเป็นตัวสำหรับถูพื้นเหมือนไม้ไม้ม็อบอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่งานในวันนี้รู้สึกว่าจะมีแบบดนตรีดูครับ happening มากครับ ไฮไลท์มีอะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็เราจะมีมินิคอนเสิร์ตค่ะเราเราได้รับเกียรติจากคุณลินาลินุตพงศ์มาแต่งเพลงเพราะๆให้ แล้วก็ใช่แล้วก็คุณบีพรพัฒน์จะมาร้องเพลงให้ แล้วก็มีพระเอกกับนางเอกมิวสิกก็รอติดตามเลยค่ะแต่ว่า
ครับ โอ้น่าสนใจมากเลยครับ แต่โอ้โห ไม่เคยคิดนะว่าเครื่องดูดฝุ่นจะมีเพลงด้วย แล้วถ้าเพลงที่ว่านี้มันมีคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างอะครับ
ใช่ คอนเซปต์ก็เหมือนคล้ายๆไลฟ์สไตล์ของคนทั่วไปก็คือคนหนุ่มสาวคนวัยทำงาน ชีวิตเขาเป็นยังไงมีความวุ่นวายมีอะไรบ้าง แล้วก็หุ่นยนต์เข้ามามีบทบาทกับเขายังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ท้ายที่สุดมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมบ้างไหมครับสำหรับแบรนด์ iRobot ครับ
ค่ะก็อยากจะฝาก iRobot ไว้ให้ลองพิจารณาดูนะคะ เพราะว่ารูปร่างเนี่ยอาจจะบางคนนึกว่าของเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบทำงานได้จริงเหรอคือมันจะต้องต้องลองใช้แล้วจะทราบจริง ๆ ค่ะเหมือนขวัญตอนแรกยังนึกว่าเล่นๆพอเอามาใช้จริง ๆ เนี่ยเขาทำงานได้ดีมากๆ แล้วก็ประสิทธิภาพของเขานี่แบบ สุดๆ ยิ่งกว่าแม่บ้านทำจริง ๆ ค่ะค่ะ
อย่างที่เห็นคือเขาจะมีเซ็นเซอร์เขารู้ด้วยว่าเมื่อไหร่ต้องหยุดเมื่อไหร่ต้องยังไงอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ฉลาดมากเลยครับ ขอบคุณมากนะครับคุณขวัญครับ ในงานนี้นะฮะนอกจากจะมีเหล่าเซเลบริตี้นะครับดาราศิลปินแล้วนะฮะยังมีท่านชายด้วยนะฮะซึ่งท่านชายนี่เพื่อนผมเองนะครับท่านครับท่านครับ <laughs> สวัสดีครับเป็นไงบ้างฮะท่านท่านชายฮะสบายดีนะฮะ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานกับ iRobot ด้วยแต่ถามหน่อยดีกว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาเปิดตัวอย่าง iRobot อย่างเงี้ยเป็นแบบเครื่องดูดฝุ่น auto ไม่ต้องแบบขูดเองดูดเองอย่างเงี้ยเคยลองใช้ยังครับ
เคยลองแล้วครับ ก็ผมว่ามันดีนะครับ ประหยัดเวลาเวลาเมื่อกี้ที่ผมถามดูเขาบอกว่าเอ่อแม่บ้านนี่คือ happy มาก ที่อยู่คอนโดคอนโดแม่บ้านญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขา
อืม
happy ฮะ
ก็คือปล่อยให้มันทำงานของมันไปเอง
ไปเองครับ เราก็ผมว่าเด็กก็ชอบด้วยเพราะเป็นของเล่นเด็ก
อืม ผมว่าสุนัขแมวก็ชอบด้วยฮะวิ่งตามอะไรเงี้ยขวิดไปขวิดมา
สามีก็ชอบด้วย
แม่บ้านนี่ชอบที่สุดเลยเพราะว่าไม่ต้องทำงานตัวเองแล้ว
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
เออ
คุณคุณท็อปมียังครับ
ยังเลยฮะยังเลยฮะวันนี้ว่าจะมาซื้ออยู่เครื่องหนึ่งอะฮะ
อ๋อครับครับ
แต่แบบว่าถ้าถ้ามีเครื่องนี้ตอนอยู่ต่างประเทศนี่จะดีมากเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ ดีเพราะว่ามันไหนจะต้องเรียนหนังสือ ไหนจะต้องออกไปเที่ยว
อืม ครับ
ไหนจะต้องออกไปดื่มออกไปอะไร
โอ้ชีวิตดูเหนื่อยนะน่าสงสารนะฮะ
ครับครับครับ <laughs> ครับ
ไม่ทราบคืนนี้ดื่มไหนฮะ
เออผมผมเข้าเข้าพรรษาครับ
เอาเข้ามานะ
เออครับ
เออ
ผมโกหก
โอเคท่านชายฮะขอบคุณมากครับ เดินเข้ามาในงานที่ชอบมากเลยนะครับ เพราะว่านอกจากจะเห็นแบบเหล่าดาราเซเลบริตี้ทั้งหลายนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเพื่อนของผู้บริหารอยู่แล้ว ยังได้เห็น เจ้า iRobot ซึ่งฉลาดมากเลยนะ ลองดูให้ดีนะเนี่ยอยากจะสังเกตนะครับว่าเนี่ยเขารู้เลยนะฮะว่าด้านข้างเนี่ยไม่มีตกเห็นไหม แล้วตรงนี้ก็ไม่มีขอบด้วย ปกติคุณคิดว่าแบบเขาต้องแบบมีเซ็นเซอร์จากการที่มีขอบใช่ไหมนี่ไม่มีขอบเลย อยากจะเห็นว่าด้านบนตรงนี้นะ ตั้งไว้ให้สูงขนาดนั้นไม่มีตีขอบใดทั้งสิ้นนะครับ ตัวเจ้า iRobot นี่ขึ้นไปได้เอง รู้เลยว่าต้องดูดฝุ่นอะไรยังไงบ้าง นอกจากนี้นะฮะยังมีแบบเทคนิคพิเศษของเขาด้วยในการที่ดูดลึก เอาแบบพวกฝุ่นหรือพวกขนแมว ขนสัตว์ต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัว iRobot ตอนนั้นบ้านของคุณเนี่ยจะสะอาดอย่างแน่นอน แล้วไม่มีการแพ้ฝุ่นนะฮะ